เราขอแสดงความไว้อาลัย ฟรานซ์ เบคเคนบาวเออร์ ตำนานจักรพรรดิลูกหนังแห่งเยอรมัน ผู้ที่ล่วงลับอย่างไม่มีวันหวนกลับ หัวใจสลายเมื่อต้องกล่าวคำลา ท้องฟ้าเศร้ากว่าที่เคย เมื่อโลกสูญเสียตำนานแดร์ไกเซอร์ ผู้ยิ่งใหญ่แห่งวงการฟุตบอล ความทรงจำงดงามของคุณจะอยู่ในใจเราเสมอ แสดงความรัก ความเคารพ และเป็นเกียรติ สวัสดีครับทุกท่านชาว eFootball พบกับผม AMKUN พารีวิวสุดยอดตำนานกองหลังจากทัพเสือใต้บาเยิร์นมิวนิก ฟรานซ์ เบคเคนบาวเออร์ครับ เบคเคนบาวเออร์นะครับมีส่วนสูงที่ หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด นะครับ อายุที่ถูกยกมาอยู่ในช่วงอายุ ยี่สิบเก้า ครับ เท้าข้างถนัดคือเท้าขวานะครับ เป็นนักเตะทีมชาติเยอรมันครับ สโมสรที่เคยเล่นครับ ตอนที่ถูกยกมาคือบาเยิร์นมิวนิกครับ การ์ด Epic เอฟ ซี บาเยิร์นมิวนิกปี หนึ่งเก้าเจ็ดสามถึงหนึ่งเก้าเจ็ดสี่ นะครับ เบคเคนบาวเออร์มาในสไตล์บิวอัพนะครับ เป็นกองหลังผู้เล่นที่ชอบถอยไปรับบอลนะครับ และเปิดเกมจากแนวลึกนะครับ ตำแหน่งที่เล่นได้นะครับจะเป็น ดี เอ็ม เอฟ กับ ซี บี นะครับ ตำแหน่งหลักคือ ซี บี นะครับ ตำแหน่งที่เพิ่มได้ก็จะเป็น เอ เอ็ม เอฟ กับ ซี เอ็ม เอฟ นะครับ สามารถเพิ่มตำแหน่งให้เบคเคนบาวเออร์ได้นะครับผม เบคเคนบาวเออร์ Overall Rating เก้าสิบเจ็ด ครับ Overall Rating รวมทีมอยู่ที่ หนึ่งร้อยสอง ครับ ค่า Attacking Awareness เกมรุก หกสิบแปด Ball Control การควบคุมบอล แปดสิบ Dribbling การเลี้ยงบอลด้วยความเร็ว เจ็ดสิบสอง ครับ Tight Possession การเลี้ยงบอลปกติอยู่ที่ เจ็ดสิบเก้า ครับ บวกโค้ชเป๊ปกวาร์ดิโอลาอยู่ที่ แปดสิบ ครับ เบคเคนบาวเออร์มีค่าพลังการควบคุมบอลกับการเลี้ยงบอลปกติคือดีครับ สวยเลย ควบคุมบอลดีครับผม กองหลัง Low pass ครับ จ่ายบอลสั้น แปดสิบสาม ครับ Lofted pass โยนบอลยาว แปดสิบสี่ Finishing จบสกอร์ เจ็ดสิบเอ็ด ครับ Heading โหม่ง แปดสิบแปด Set piece tackling ลูกตั้งเตะ เจ็ดสิบเก้า Curl ความโค้ง เจ็ดสิบเจ็ด ครับ ค่าการจ่ายบอลก็ดีครับผม Heading โหม่งก็ดีนะครับ เขาว่ากันโหม่งกันว่าโหม่งไม่ดี แต่ค่าพลังโหม่งดีอยู่นะครับผม เรามาดูค่าเกมรับเบคเคนบาวเออร์กันครับ Defensive Awareness การเล่นเกมรับ เก้าสิบหก ครับ Tackling การแย่งบอล เก้าสิบสี่ Aggression ความดุดัน เก้าสิบ ครับ Defensive Engagement การช่วยเกมรับ แปดสิบเก้า ค่าพลังเกมรับก็สวยนะครับโหเล่นเกมรับ เก้าสิบหก เลย การแย่งบอลก็ เก้าสิบสี่ ดุดันด้วยครับผม มาดูความเร็วครับ Speed วิ่งเร็ว แปดสิบเอ็ด ครับ Acceleration วิ่งออกตัว แปดสิบ Kicking Power ความแรงในการยิง แปดสิบห้า Jumping กระโดด เก้าสิบห้า Physical Contact ความแรงในการเข้าปะทะ แปดสิบเอ็ด Balance สมดุลการทรงตัว เจ็ดสิบแปด ครับ มีความเร็วยิงแรง กระโดดสูงนะครับ เก้าสิบห้า เลย และ Stamina ความอึดอยู่ที่ แปดสิบสาม นะครับ ค่าพลังตรงนี้ก็สวยเลยครับสำหรับกองหลัง การใช้เท้าข้างไม่ถนัดของเบคเคนบาวเออร์ครับนานๆครั้งความแม่นยำในการใช้เท้าข้างไม่ถนัดครับสูง ฟอร์มการเล่นสม่ำเสมอครับและความต้านทานการบาดเจ็บสูงนะครับ เบคเคนบาวเออร์มี booster ชื่อ Defending นะครับเอฟเฟกต์บวกสองนะครับ ใน booster ก็จะแสดงผลไปด้วย ดิวเซเในการเล่นเกมรุกครับ Tackling การแย่งบอล Acceleration วิ่งออกตัว และ Jumping กระโดดนะครับผม boost บวกสองครับ ค่าพวกนี้ในเบคเคนบาวเออร์ เบคเคนบาวเออร์มีสกิล Long Range Shooting ครับ Outside Curler Low Lofted Pass Man Marking Interception ครับ Blocker ครับ Acrobatic Clearance Captaincy และ Fighting Spirit ครับ สกิลที่ควรเพิ่มให้กับเบคเคนบาวเออร์นะครับ จะเป็น Heading ครับ Sliding Tackle ครับ Area Superiority ครับ Gamesmanship ครับผม แล้วก็ Long Throw ครับ ประมาณนี้ครับ อย่างนี้แนวทางในการอัพฟรันซ์แบ็คเคนบาวเออร์นะครับ หกสี่ หกสิบห้า ตรงนี้ผมลด ค่าโหม่ง ค่ากระโดด ค่าความแข็งแกร่งไปเพิ่มสปีดต้น แล้วก็balance ครับ เพิ่มเข้าไป ให้มีความคล่องตัวมากยิ่งขึ้นครับสำหรับฟรันซ์แบ็คเคนบาวเออร์นะครับ สุดยอดกองหลังตำนานเสือใต้ เป็นแนวทางในการอัพนะครับผม
コーナーキックにほんめ。
ฟรันซ์แบ็คเคนบาวเออร์ Epic ตำนานเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกกองหลังที่ใครๆต่างก็รู้จักดี
ヘディン
ซึ่งมีอยู่ในทุกปีของ eFootball ตั้งแต่ภาคเปสครับ
グ、いやー、追加点フラメンゴ。あラストプレーになるのか前半。
ร่างนี้นะครับมากับการสุ่มแจกครบรอบ เจ็ด ปีของ eFootball Mobile นะครับ ซึ่งทุกๆคนจะได้ถ้าทำอีเวนต์ตลอด
ヘッド
ร่างนี้มากับสไตล์ Build Up ครับ
決まった、追いついたフラメンゴ。
เป็นสไตล์กองหลังที่ชอบถอยไปรับบอลครับแล้วเปิดเกมจากแนวลึก
サイドの紹介です。向かって右側が
สามารถเล่นตำแหน่งซี
ポート、
บี และ ดี เอ็ม เอฟได้ครับ
左側北澤さん、この後どうご覧になりますか。
และยังสามารถเล่นตำแหน่ง เอ เอ็ม เอฟ กับซี เอ็ม เอฟได้ครับ โดยการเพิ่มตำแหน่งให้กับแบ็คเคนบาวเออร์เข้าไปครับ
そうですね。早い段階から決めに行けたら最高ですよね。後半ね。
เบคเคนบาวเออร์นะครับ ไม่ได้เป็นกองหลังที่มีความสูงมากนัก
シュート、
แต่มีค่าพลังกระโดดและโหม่ง
残ってる。
さらに来た。
สูง จึงทดแทนกันได้ครับ ร่างนี้มี โอเวอร์ออล สูงที่สุดสูงถึง
後半参りましょ
หนึ่งร้อยสอง เลยครับ และร่างของเขาในเกมนะครับมีไม่เยอะเลยครับ
フラメンゴとしては
う。ビルツ、
จุดเด่นของเบคเคนบาวเออร์ร่างนี้ครับ เมื่อเทียบร่างเก่าอย่าง Epic
これは笛はありません。
この辺か。
และ Legendary
ベッケンバウアー、流れを止めます。
มีค่าความดุดันสูงครับสูงมากสูงถึง เก้าสิบ ทำให้การเข้าบอลมีแรงปะทะ
今の攻撃良かったですよね。
บวกกับความแข็งแกร่งก็ไม่ได้น้อยครับ
形は作れているので、これを続けてなんとかゴールをこじ開けたいところですよね。
ดูจากจังหวะนี้ครับเบียดเวนิซุสล้มไปเลยครับ
ボールで展開。
เรื่องเข้าบอลการแย่งบอลถือว่าดีมากครับ
ビニシウス、
おこれいいですよ。
ค่าเกมรับก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดี
抜けてくる。
ต่อให้น้อยกว่าร่างที่เคยมาแต่ก็ห่างกันแค่ไม่เท่าไหร่ครับ
ね。
ビニシウス、
ここ来ましたよ。
และร่างนี้ครับมีค่าความเร็วสูง
抜けてくる。
สูงกว่าทุกร่างวิ่งเร็วกว่าทุกร่างด้วยครับ
ベッケンバウアー、このボールに触ります。さあフラメンゴ、得点を重ねに対ゼロという展開。
สปีดต้นก็สูงกว่าทุกร่าง คือวิ่งตามกองหน้าและปีกที่มีความเร็วทันนะครับ
いやー、止まらないですよね。
เป็นกองหลังที่มีความเร็วเลยทีเดียว
ハーランドへ。
これは合いません。
起点になりますからね。
balance ก็ดีดีกว่ากองหลังปกติทั่วไปด้วยครับ
はい、しかも彼の場合、前線から後ろまで幅シュート。
มีค่ากระโดดและโหม่งที่สูง ค่าพลังสีฟ้าเลย
仕掛けるタイミングを測る。
ให้ค่าตรงนี้มาสูงเพราะเบคเคนบาวเออร์มีรูปร่างที่ไม่สูงมาก
さあ上がる。
แต่โหม่งบอลดีพอสมควรเลย
ディフェンス、これを。そうですね、残り時間積極的に行きたいですよね。
และค่าพลังสองอย่างนี้นะครับ ก็ยังสูงกว่าทุกร่างที่มีมาอีกด้วยครับ
非常に大きなセーブになりましたよね。
และเป็นกองหลังที่ยิงแรงเอาเรื่องครับ
決まっていれば同点でしたからね。
และยังมีความอึด อึดกว่าทุกร่างไปอีกครับ
これはつながりません。スルーパスを狙う。
มี skill เกมรับเกือบครบด้วยครับ สามารถเพิ่ม skill ได้
ファンバステンからレオン。ロベルト・カルロスからデニス・ロー。
เป็นกองหลังที่มีค่าพลังการควบคุมบอลการเลี้ยงบอลดีมากครับดี
このマッチアップどうなる。
前開いた。
มากๆด้วย จ่ายบอลก็ดีครับ
セカンド拾えるか、どうだ。
素晴らしいディフェンスでしたね。
แต่เรื่องการจบสกอร์ก็ตามสไตล์กองหลังครับ ไม่ได้สูงอยู่แล้ว
ディアスルーパスを出す。
ส่วนข้อเสียของเบคเคนบาวเออร์นะครับ
ホアン・カンセロ。
หลายๆเสียงก็จะกังวลเรื่องลูกโหม่งนะครับ
さあカウンター、スピードを上げたいところ。
เพราะด้วยตัวรูปร่างที่ไม่สูงมากครับ แต่ผมได้ลองเล่นแล้วครับ รู้สึกโหม่งก็ไม่ได้แย่ครับ
まず前半見ていきましょ
ไม่ว่าจะเป็นลูกโหม่งสกัดครับ หรือลูกโหม่งแย่งบอล
う。両チーム
เราสามารถเพิ่ม
ワールドクラスのプレーを楽しみましょ
skill ได้ครับ อย่าง Heading และ Area Superiority ไปได้ครับ
今日の試合はサポーターも楽しみにしてたでしょうね。
เพื่อให้การโหม่งนั้นนะครับ ดียิ่งขึ้นครับ
この試合一番気になる選手を挙げると誰になりましょうか。
อาจจะมีบางจังหวะครับที่หลุดตำแหน่งและบล็อกไม่ได้แต่ก็เป็นการผิดพลาดเพียงเล็กน้อยไม่ได้เป็นบ่อยครับ
ベルナルド・シウバですかね。あのドリブルのテクニック。
และด้วยรูปร่างที่ไม่ได้สูงใหญ่ครับ คนก็จะกังวลเรื่องการปะทะและแย่งบอล
スペースを狙うエンバペ。
ああ、いい展開ですね。
แต่ไม่ต้องห่วงครับเบลเออร์มีความดุดัน
うーん、残り時間少ないですからね。
เข้าปะทะแย่งบอลดีกว่าที่คิดครับ
この状況での戦い方、どうしますかね。
いたします。
กองหลังระดับตำนานอดีตของสโมสรเสือใต้ที่สร้างชื่อเสียงไว้เป็นอย่างดี
このゲームの解説はおなじみ元日本代表ミッドフィルダー北います。
กองหลังมีความเร็ว ควบคุมบอลดี ดุดัน แข็งแกร่ง แย่งบอลดี
インターセプ
โหม่งก็ไม่ได้แย่ครับ ต้องฟรานซ์เบคเคนบาวเออร์
トレンテ。
両チームとも非常に集中できていた前半でしたが、
ね
少し時間を置いた後、
え。だからエンバペ。勝負のシーン。渡ればチャンスですが、うまく。
入ってからも動きが少ないですからね。試合の展開という意味では少しおとなしいですからね。先制点が非常に重要ですよね。ドリブルであそこまで持ち込めるというのも技術の高い証拠ですよね。攻撃だったんですけどもね。焦りもありましたかね。もう一度丁寧につないでいってん取りに行きたいですよ。
裏へ届くか。さあラッシュフォード。さあチャンス。アンディ・コールから右へ折り返す。
と、枚数いたんですけどもね。
になっていかがですか、北澤さん。
まあここで失点はしたくないですからね。相手にしっかり対応してミスが出ないように気をつけ。
コール・パーマーからのパスはディフェンスが対応。裏のスペースを狙うベッケンバ。
注目したいですよね。
これは合いません。
選手も狙い通りでしょうね。
クライフ。さあ、アベセ、いってんをリードしてリスタート。エンバペ。ベンホはものにしました。
いやー、さすがの決定力ですよね。ボールを受けてからシュートまでイメージ通りって感じでしょうね。さすがハイレベルなプレーを見せてくれますよね。
シェフチェンコ。奪いに行きます。メッシ、裏へ届くか。ここで丁寧にコントロール。
もう終盤ですからね。これを続けてこのまま決定機につなげたいですよね。
裏へ届くかとボールはスルーパス、フィーゴに渡る
もうこれいいですよ。
と呼んでいた。シュートもあります。
必死のクリアですよね。
得意のミドル。
通るのか、このパス。
一旦前を取る。ビニシウス、マッチアップのシーン。
今足りないのはゴール前でいかに冷静さを保てるかということじゃないでしょうかね。
なるほど。な、飛び出した。さあ、レオン、チャンス来た。
来た。
レオン。
ขอขอบคุณทุกท่านชาว
デブライネ。
eFootball นะครับที่รับชม
デブライネからヘーネス。
ฝากกดถูกใจ ฝากกด Subscribe ช่อง AMKUN เพื่อเป็นกำลังใจ
ディフェンス、これを読んでいた。
และขอฝากแฟรนซ์เบคเคนบาวเออร์ไว้เพียงเท่านี้
冷静に対応してしっかり試合を終わらせたいですよね。
แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ
裏へのスルーパス。
いいボールだ。
サラへのボール。
うーん、タイミング合いませんでしたね。